สวัสดีครับนะครับ ก็ นะครับก่อนอื่นเลยนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับสมาชิกชาว เครื่องเสียง นะครับทุกท่านนะครับ ก็หลังจากที่นะครับผมหลายวันนะครับที่เราไม่ได้ อัปเดตสินค้านะครับให้กับพี่น้องสมาชิกเราได้รับชมกัน นะครับก็เนื่องจากว่า สินค้า ยังไม่มีเข้ามานะครับ <laughs> นะครับวันนี้นะครับผมมีเข้ามามากมายหลายตัว นะครับท่านใดที่ชอบนะครับแล้วก็สนใจ นะครับตัวไหนก็สามารถ สั่งจองกันได้ นะครับไม่ว่าจะเป็น สายตรงนะครับ 0630564876 นะครับ หรือว่าจะเป็น ในช่องทางไลน์นะครับก็เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับสามารถแอดไลน์ได้เลย นะครับนี่แหละเบอร์ 0630564876 นะครับเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ก็เจอกันวันนี้ช่วงค่ำๆนะครับผมของวันที่ 16 มิถุนายน พ.ศ. 2566 นะครับกับช่วงเวลา 18:42 น.นะครับสินค้าทุกตัวนะครับที่อัปเดตวันนี้นะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับใครที่ดูแล้วนะครับสนใจก็ สอบถามกันได้นะครับ นะครับผมก่อนรับชมคลิปทุกครั้งนะครับยังไงก็ฝาก พี่น้องสมาชิกนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับทางช่องเราด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับวันนี้เริ่มต้นนะครับ ด้วยสินค้า นะครับมือสองสภาพดีนะครับเป็นสินค้าดีแบรนด์ดังจากค่าย เอกซาวชัยภูมินะครับตัวนี้เป็น Power Amp Class AB รุ่น AB 800นะครับสภาพโดยรวมก็ถือว่ายังสวย นะครับ สภาพโดยรวมถือว่ายังสวยนะครับความสูงแอมน่าจะอยู่ประมาณ 3U นะครับลึกน่าจะประมาณ19ได้มั้งเนาะ19 นิ้ว นะได้มั้งนะครับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตัวนี้นะครับการใช้งานนะครับ15 นิ้วข้างละ2ดอกนี่สบายสบายเลยนะครับสำหรับแท่นนี้ นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีตำหนิอะไรตรงไหนบ้างยังไง นะครับนี่รอบๆก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับสภาพโดยรวมก็ถือว่ายังสวยมากเลยพี่น้องนะครับ80กับ 90% เลย นะครับนำเบิ่งข้างหลังก็ย่างอ้อมเอา <laughs> นะครับ นี่เลยนะครับด้านหลังนะครับของรุ่นนี้ นะครับภาคสัญญาณ Input นะครับมีทั้งแบบ Jack Phone แล้วก็แบบ XLR นะครับสายสัญญาณลำโพงก็มีทั้งแบบ Speakon แล้วก็ดำแดง นะครับ พัดลมระบายอากาศนะครับ2ตัวด้านหลังนะครับจะมีจุดตำหนิตรงนึงก็คือน่าจะเป็นตรงสวิตช์สเตอร์ mono นะครับสเตอร์ก็คือ เราก็ใช้งานปกติซ้ายขวานะครับแต่ถ้าใครอยากใช้ในโหมดของ parallel นะครับแล้วก็ใช้เป็นการ พ่วงแจ็คเอานะครับพี่น้องครับใช้พ่วงแจ็คเอานะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับมีแค่นี้นะครับส่วนข้างในนะครับลูกค้าแจ้งมาว่าเดิมๆเลยตัวนี้นะครับเดิมๆเลย นะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับในส่วนของ การใช้งานนะครับว่าเป็นยังไงนะครับว่าปกติดีไหมนะครับอ่ะก่อนอื่นเปิดเครื่องเลยนะครับ ปั๊บ โอเคนะครับ โอเคครับระบบก็นิ่งดีมากนะครับไม่มีเสียงตุ๊บเสียงตับออกดอกลำโพง นะครับ ย้ำก่อนตัวนี้นะครับในโหมดของการใช้งานนะครับผม15นิ้วข้างละ2ดอก18นิ้วข้างละ1ดอกนะครับเล่นได้นะครับตัวนี้นะครับมาลองกันนะครับ ชนิดที่1นะครับ เดี๋ยวผมลองหาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ก่อนเนาะนะครับสักครู่เด้อนะครับ สักครู่สักครู่
เป็นอย่างให้เป็นไปด้วยเป็นอย่างให้เป็นไปด้วย
โอเค
เอาเรื่องใส่ตะกร้า สักสามมา พาดูใจที่ช้ำเลือดช้ำนองลาที่แพ้
ผมตอนผมทดสอบนี่อาจจะไม่ได้ ทดสอบแรงมากนะครับเพราะว่าบ้านใกล้เรือนเคียงเยอะนิดนึงนะครับผมไฟตัวนี้อาจจะไม่ขึ้นนะครับไฟสัญญาณออนนี่ไฟสัญญาณสัญญาณอาจจะไม่ขึ้นนะครับผมแต่จริงๆคือไฟขึ้นปกตินะครับ
เจ้ามันเปื้อนที่ใจที่มันเป็นตาได้ ลืมไปดีพอแต่เรื่องวุ่นวายโลกแบบนี้ไม่หาย
ทดสอบเป็น18นิ้ว1ใบ15นิ้ว1ใบต่อข้างนะครับ ชั้นที่1ปกติชั้นที่2ครับ
ไปใส่พ่อจะเขียนเอาไปไปใส่พ่อจะเขียนเอาไปแข่งพ่อพอคนอ่านเดินผ่านได้คนในหู ป่าหักบ่เล็บคนดูเธอฟ้าก็เศร้าพอยังคนปกพักเรียนอักษรใจลาย
เสียงอิ่มดีมากครับเสียงดีมากเลย
เป็นอย่างทำลาย หัวใจ น้อง โอ้ไอ้ไส้เสียขาวที่มีความหลังกับเพลงนี่บ่น้อง ผ่านแล้วก็ผ่านไปเนาะแต่จะขึ้นฮอดซื่อๆล่ะ
โอ้นะครับเสียงดีมากนะครับผมไม่มีจี้ไม่มีฮัมนะครับการใช้งานปกติดีนะครับราคาแท่นนี้นะครับอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับเอกซาวรุ่นหม้อแปลง AB 800นะครับ 5,500 บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับใครสนใจก็ดูคลิปนี้แล้วเห็นก็ติดต่อได้เลยนะครับ 5,500 บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับมาชมในสินค้าตัวต่อไป นะครับวันนี้สินค้าก็อาจจะซาซายายังนิดนึงนะครับ <laughs> นะครับอ่ะมาเริ่มจากนะครับสินค้ามือแรกนะครับก็อาจจะมืดๆหน่อยได้พี่น้องเด้อนะครับสินค้ามือแรกนะครับเข้ามาอีกแล้วนะครับรอบนี้ได้แค่2แท่นเท่านั้นนะครับรอบก่อน9แท่นนะครับหมดแล้วนะครับตัวนี้เป็นนะครับ Power Amp Class H จากค่ายพาดลรุ่น PX 1000นะครับกำลังขับ4 8 โอห์มอยู่ที่800วัตต์นะครับ4โอห์มอยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับซึ่งถ้าใครจะจัดเซตชุดเครื่องเสียงเล็กๆคาราโอเกะนะครับไว้รับงานนะครับแท่นเดียวจบเลยนะครับเบส18 นิ้วช่องละ2ดอกนะครับ นี่เลยนะครับหม้อแปลงนะครับเทอร์ลอยนะครับลูกใหญ่มากนะครับลูกใหญ่มากนะครับตัวนี้เป็นสินค้ามือแรกนะครับแต่เป็นราคายังอยู่ในช่วงจัดโปรโมชั่นอยู่ นะครับแบบนี้เลยนะครับงานนะครับสวยๆนะครับงานดีนะครับงานเนี้ยบงานมาตรฐานนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคา 11,900 บาท นะครับ 11,900 บาทนะครับราคานี้ก็ รวมจัดส่งให้ทั่วไทยเหมือนกันนะครับสุดคุ้มนะครับพี่น้องครับนะปกติราคามือ2ก็นะครับบางตัวก็แพงกว่านี้ก็มีนะครับราคามือ2เนาะนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นค่ายน้องใหม่นะครับราคาก็ เลยนะครับลงมาตามลำดับนะครับแต่คุณภาพนะครับผมนะครับแต่คุณภาพนะครับมาตรฐานแน่นอนนะครับเทียบกับแอมแบนระดับดังๆได้เลยนะครับสำหรับพาดลรุ่น PX 1000 นะครับ 11,900 บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับมีแค่2แท่นเท่านั้นพี่น้องนะครับให้ชมกันเลยแบบนี้สวยๆนะครับ นะครับถัดลงมานะครับก็เป็น Power Amp ยอดนิยมอีก1ตัวนะครับตัวนี้เป็นNPE รุ่น C 2002 นะครับสภาพโดยรวมก็ถือว่า ยังสวยอยู่ นะครับยังสวยอยู่ตัวนี้เป็นคลาส AB หม้อแปลง C core นะครับ18 นิ้วข้างละ2ดอกเล่นได้สบายๆ นะครับใครที่สนใจนะครับตัวนี้ยังคงเป็นราคาที่ มาตรฐานเหมือนเดิมนะครับราคา 8,500 รับเองนะครับส่งบวก250 บาททั่วไทยนะครับน้ำหนักก็ประมาณเกือบ30 กิโลได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 8,500 รับเอง 8,700 นะครับจัดส่งทั่วไทย นะครับ NPE C 2002 นะครับโอเคนะครับใครไม่ทันตัวไหนนะครับเดี๋ยวค่อยแอดไลน์นะครับมาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยเด้อนะครับ ขยับต่อมานะครับผมเป็น Power Amp SAE รุ่น PXM5 นะครับตัวนี้15ข้างละ2สบายสบาย18ข้างละ1ดอกนะครับเล่นได้เลยสภาพโดยรวมก็ถือว่ายังสวยนะครับตัวนี้เป็น class D switching นะครับน้ำหนักเบา นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับ 5,500 บาทนะครับ SAE PXM5 นะครับสภาพก็ถือว่ายังสวยพี่น้องนะครับ 5,500 15ข้างละ2 18ข้างละ1ได้สบายๆนะครับส่วนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Power Amp Tada Pro 4.5 นะครับตัวนี้สภาพสวยเลย นะครับสวยวิ่งๆเลยนะครับเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับตัวนี้นะครับ15ข้างละ2สบายๆนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่นะครับ 5,500 บาทนะครับ 5,500 บาทนะครับรวมจัดส่งให้ทั่วไทยเหมือนกันนะครับสำหรับทาดาโปร 4.5 นะครับ ขยับมาอีกนะครับเป็นในส่วนของ Power Amp Craft Audio นะครับตัวนี้สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับเดิมๆสวยๆไส้ในแน่นๆนะครับราคามือแรกนี่เกือบ 20,000 เลยทีเดียว นะครับสำหรับแท่นนี้นะครับ18 นิ้วนะครับกำลังวัตต์ไม่เยอะมากนะครับ600ถึง 1,000 วัตต์นะครับตัวนี้ขับได้ นะครับช่องละ2ดอกนะครับสำหรับ Craft Audio PV 7.0 นะครับสวยมากเลยราคา 7,900 บาทรวมจัดส่งทั่วไทย นะครับ 7,900 บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับ Craft Audio PV 7.0 นะครับในช่วงขณะที่ผมอัพคลิปวิดีโอนะครับถ่ายคลิปวิดีโอนะครับถ้ามีเสียงรบกวนนะครับเสียงรถมอเตอร์ไซค์นะครับอย่างไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยเด้อนะครับพี่น้องครับบ้านติดถนนใหญ่เลย <laughs> นะครับนะครับ 7,900 บาทรวมจัดส่งให้ทั่วไทยครับ Audio PV 7.0 นะครับสวยมากนะครับถัดลงมาก็เป็นในส่วนของ Power Amp 4 Channel อีก1ตัวมือ2สภาพมือ1นะครับ Pro Eurotech รุ่น 4008Q นะครับตัวนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับตัวนี้สวยมากสภาพ 95% นะครับสวยๆเลยนะครับ4 Channel นะครับ18 นิ้วช่องละ2ดอกนะครับตัวนี้นะครับเล่นได้เลยนะครับราคา 11,900 บาทนะครับ Pro Eurotech 4800Q นะครับสวยๆแบบนี้เลยพี่น้องนะครับโอ้นะครับสินค้าวันนี้นะครับบอกเลยว่านะครับสวยๆทุกตัว นะครับสวยทุกตัวแน่นอนนะครับใครชอบตัวไหนนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้ นะครับดูก่อนก็ได้นะครับผมวันนี้นะถ้าไม่มีตัวชอบนะครับกดติดตามไว้นะครับผมเผื่อวันหน้ามีตัวไหนที่ท่านชอบก็นะครับติดต่อมาได้นะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับสำหรับสินค้าวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถูกใจนะครับสั่งซื้อได้ไม่ถูกใจก็ผ่านก่อนได้เด้อนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมรอบหน้านะครับจะเป็นในส่วนสินค้าตัวไหนนั้นนะครับเราก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้สมาชิกเราได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ power mixer นะครับ power mixer เดี๋ยวผมพาชมก่อนแล้วกันเนาะนะครับ เหลือ1ตัวนะครับ power mixer นะครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ งานประชุมงานประชาสัมพันธ์นะครับหรือว่างาน กินเลี้ยงเล็กๆได้เลยนะครับตัวนี้เป็น มิกเซอร์ที่มี power amp ในตัว นะครับ15 นิ้วข้างละ2ดอกได้เลยนะครับผมมีเสียงสะท้อนหรือว่าเสียง Echo นะครับให้ด้วยนะครับ 2,990 บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับ 2,990 บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับส่วนปลั๊กไฟ NTS ตัวนี้โอ้ยังอยู่ด้วยพี่น้องครับสวยๆนะครับ NTS นะครับ PR 830VA นะครับตัวนี้นะครับ 1,200 บาทรวมจัดส่งเหมือนกันนะครับ 1,200 บาทรวมจัดส่งนะครับอ่ะนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็สินค้าก็มีประมาณนี้เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวตู้ก่อนแล้วกัน ตู้ลำโพงเบสนะครับ BV ไม้อัดแท้ตะแกรงฉีกนะครับขอบเหล็กสีระเบิดนะครับงานแบบนี้เลยเนียบๆแบบนี้ นะครับเราจะเจาะรูที่ใส่สเปคคอนแบบนี้ไปให้เด้อนะครับสเปคคอนเราไม่ได้แถมไปให้นะครับของใหม่มือแรกนะครับราคาแค่ใบละ 2,500 บาทเท่านั้น นะครับราคาแค่ใบละ 2,500 บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอนนะครับ BV สุดเต็มนะครับขนาด56 คูณ 80 คูณ 80นะครับใบละ 2,500 บาทใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าจะเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ